ตอนนี้มอมดมี LINE Open Chat แล้ว ยังไงก็เข้ามาจอยกันได้นะครับ เรื่องราวสุดปั่นประสาทที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ เกิดขึ้นในเช้าวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งในห้องมดของผม แวบแรกที่ผมมองทุกอย่างในห้องก็ดูเงียบสงบและปกติสุขดี ดูไม่ได้มีปัญหาอะไร วันนี้ก็คงเป็นอีกวันหนึ่งที่ห้องมดของผมสงบสุขช่างเป็นวันที่เหมาะกับการเก็บ footage สวยๆมาทำคลิปใหม่สุดๆไปเลยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมมีแผนจะมาเก็บ footage หนึ่งในมดรังโปรดของผมเลย ซึ่งก็คือรังของมดคันร่องโค้งหรือ Pheidole plagiaria รังนี้เลย เจ้ามดรังนี้เนี่ยอาศัยอยู่ใน setup ที่ basic สุดๆไปเลย ประกอบด้วยรังปูนปลาสเตอร์ที่ต่อเข้ากับ outworld เล็กๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่พวกมันดูแข็งแรงปกติดี ดูได้จากการที่พวกมันยังออกมาหาอาหารเหมือนอย่างเคย ดูๆแล้วเนี่ยการเก็บ footage วันนี้ของผมก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ความคิดนี้ของผมก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะทันทีที่ผมเปิดดูในตัวรังของพวกมัน ผมก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ราชินีเพียงหนึ่งเดียวของอาณาจักรกำลังโดนมดจำนวนหนึ่งรุมกัดขาและตรึงตัวไว้ไม่ให้มันขยับไปไหน แวบแรกผมทั้งตกใจ งุนงง และไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเลย ตามปกติ ราชินีคือมดที่สำคัญที่สุดในอาณาจักร และควรจะได้รับการปกป้องมากที่สุดในรัง เพราะถ้าไม่มีราชินีก็จะไม่มีตัวออกไข่ ซึ่งก็หมายความว่าอาณาจักรก็จะล่มสลายไปโดยปริยายเพราะไม่มีประชากรมดรุ่นใหม่เติบโตขึ้นมาทดแทนมดรุ่นเก่า แต่สิ่งที่ผมเห็นอยู่นี้มันขัดแย้งกับความรู้ที่มีอยู่ในหัวของผมตอนนี้แบบสุดๆเลยแหละครับ พอมองดีๆ ผมก็เห็นว่าไม่ได้มีแค่ราชินีที่ตกเป็นเหยื่อของพวกมดกบฏเหล่านี้ รอบๆรัง มดทรยศตัวอื่นๆ ก็กำลังไล่กัดพี่น้องของตัวเองอย่างบ้าคลั่ง ผมได้แต่นั่งนิ่งทำอะไรไม่ถูก ในหัวผมเต็มไปด้วยคำว่าไม่เข้าใจ ผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดสงครามกลางเมืองครั้งนี้ขึ้น สิ่งเดียวที่ผมคิดว่าอาจจะพอเป็นไปได้ ก็คือก่อนหน้านี้ผมเห็นช่องว่างเล็กๆระหว่างแผ่นอะคริลิกใสกับตัวรังปูน ผมก็เลยทากาวปิดเอาไว้เพื่อกันไม่ให้มดหนีออกมาจากตัวรังได้ในอนาคต กลิ่นของกาวก็เลยอาจจะเข้าไปรบกวนมด ซึ่งเป็นแมลงที่สื่อสารและรับรู้ว่าตัวไหนคือเพื่อน ตัวไหนคือศัตรูด้วยกลิ่นเป็นหลัก หรือกลิ่นของกาวอาจจะไปติดตัวราชินีและมดงานจำนวนหนึ่งทำให้สมาชิกตัวอื่นในรังจำพี่น้องและแม่ของตัวเองไม่ได้ และเข้าจู่โจมสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในรังของพวกมันทันที ตอนนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือราชินี สิ่งที่ผมต้องทำตอนนี้ก็คือแยกราชินีออกมาจากคมเขี้ยวของพวกมดกบฏก่อน แต่ถ้าจะเปิดแผ่นอะคริลิกแล้วแยกราชินีออกมาตอนนี้เลยก็คงจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะพวกมดก็คงจะวิ่งแตกรังออกมาทั่วไปหมดเกินกว่าที่ผมจะคุมไหว ถึงตอนนี้มีวิธีเดียวที่ผมคิดออก คือการเอาทั้งรังของพวกมันใส่เข้าไปในช่อง freeze เพื่อทำให้มดในรังเป็นอัมพาตชั่วคราว หลังจากเปิดเปิดปิดปิดตู้เย็นเพื่อคอยเช็คว่ามดทุกตัวสลบดีหรือยังมากว่า 40 นาที มดส่วนใหญ่ในรังก็หมดสติหมดแล้ว และผมก็สามารถเปิดแผ่นอะคริลิกและแยกตัวราชินีออกมาได้แล้วครับ สิ่งแรกที่ผมทำหลังจากได้ตัวราชินีออกมา ก็คือเช็คสภาพร่างกายของมันว่ายังสมบูรณ์ดีอยู่ไหม แต่ก็ดูเหมือนว่าผมจะแยกมันออกมาช้าไป ขาหลังข้างซ้ายของราชินีได้ถูกเหล่ากบฏกัดจนขาดไปครึ่งหนึ่ง แต่อย่างน้อยก็ยังดีที่นอกจากขาหลังซ้ายแล้วอวัยวะสำคัญอื่นๆอย่างหนวดหรือขาหน้าก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ ถือว่าเรายังโชคดีที่อาการบาดเจ็บของราชินีไม่ได้เป็นภัยถึงชีวิต หลังจากแน่ใจแล้วว่านางพญาของเราไม่ได้บาดเจ็บหนักมาก ผมก็เอาเขาไปล้างน้ำทันที เพื่อเป็นการกำจัดกลิ่นแปลกปลอมที่อาจจะยังติดอยู่บนตัวของราชินี เสร็จแล้วก็ค่อยๆใช้ทิชชู่ซับตัวราชินีให้แห้งดีเหมือนเดิม เท่านี้เราก็หายห่วงเรื่องราชินีไปได้เรื่องหนึ่งแล้วครับ สำหรับการจัดการกับมดกบฏที่ยังเหลืออยู่ในรัง เอาจริงๆ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงดี เพราะการจะแยกพวกมันออกมาจากมดตัวอื่นนั้น ดูเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ตอนนี้ผมก็ทำได้แค่เอาตัวรังออกมาจากช่องฟรีซเพื่อให้พวกมดค่อยๆฟื้นขึ้นมา แล้วก็ภาวนาขอให้เมื่อมันตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย พวกมันจะเลิกกัดกันเอง ไม่เช่นนั้น การใส่ราชินีกลับเข้าไปในรังอีกครั้ง ก็คงจะเป็นการส่งมันกลับเข้าไปตายดีๆนี่เอง ปล่อยไว้สักพัก พวกมดก็เริ่มสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิที่อุ่นขึ้น และค่อยๆเริ่มยืดเหยียดขาและหนวด ราวกับว่ากำลังบิดขี้เกียจหลังจากการจำศีลฤดูหนาวอันยาวนานเพิ่งจบลง ผ่านไปชั่วโมงนิดๆ ตอนนี้พวกมดก็กลับมาขยับร่างกายได้ปกติดีเหมือนเดิมแล้วครับ ราวกับว่าก่อนหน้านี้พวกมันไม่เคยได้นอนนิ่งไร้สติกันมาก่อนเลย เท่าที่ผมสังเกตการมาถึงตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างก็ยังดูปกติดีอยู่ มีมดผลัดกันเลียทำความสะอาดหนวดให้กันและกันบ้าง แต่ก็ยังไม่มีร่องรอยว่าพวกมันจะหันกลับมากัดกันเองอีกเลย บางทีหลังจากสลบไปเนี่ย มันอาจจะเหมือนการรีเซ็ตบางอย่าง ที่ทำให้พวกมดทรยศเลิกบ้าคลั่งกัดพวกเดียวกันเองแล้วก็ได้นะครับ หลังจากดูจนแน่ใจแล้วว่าทุกอย่างน่าจะกลับคืนสู่สภาพปกติดีแล้ว ก็ได้เวลาลองเอาราชินีใส่กลับเข้ารังแล้วครับ โดยผมจะวางเขาลงไปใน Outworld เลย ผ่านไปไม่ถึงนาที ก็เริ่มมีมดงานตามกลิ่นฟีโรโมนของราชินีมาจนเจอตัวของมันแล้วครับ และไม่กี่อึดใจต่อมา ก็ดูเหมือนว่าทั้งอาณาจักรจะรู้ถึงการกลับมาของแม่ของพวกมันแล้วล่ะครับ กลับเข้าไปในรัง ราชินีถูกห้อมล้อมด้วยมดงานมากมาย แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้มดงานจะไม่ได้รุมกัดมัน แต่กำลังเลียทำความสะอาดราชินีครั้งใหญ่ ถึงจุดนี้ก็ยังบอกได้ยากอยู่ดีครับว่าราชินีรอดแล้วหรือยัง เอาไว้พรุ่งนี้เนี่ยเราค่อยกลับมาดูผลอีกครั้ง ถึงตอนนี้ผมก็ได้ทำทุกอย่างที่ผมน่าจะทำได้แล้ว ที่เหลือก็แค่หวังว่าโชคจะเข้าข้างเราแล้วล่ะครับ หลังจากทิ้งไว้หนึ่งคืน ภาพที่เห็นก็ทำให้ผมโล่งใจมากๆเลยครับ ตอนนี้ราชินีไม่มีมดงานรุมกัดแล้ว มีเพียงมดงานที่คอยวิ่งตามดูแลและคอยรับไข่ไปจากมันเท่านั้น ดูจากการเคลื่อนไหวของราชินีแล้วเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าการเสียขาหลังไปจะไม่ได้กระทบอะไรกับมันมากนัก ก็ถือว่าเรายังโชคดีรอดตัวไปนะครับสำหรับวิกฤตครั้งนี้ ถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ยังหาสาเหตุที่แน่นอนที่มดงานก่อกบฏไม่ได้เลย ก็ถือว่าเป็นเครื่องเตือนใจอย่างหนึ่งว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับมด และยังมีอีกหลายเรื่องที่เรายังต้องหาคำตอบจากพวกมันไปด้วยกัน ถ้าใครพอจะรู้หรือมีไอเดียว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมีมดกลุ่มหนึ่งก่อกบฏขึ้นมาในอาณาจักรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความสนุกจากคลิปของเรากันนะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ